เราสวัสดีวันนี้ผมก็จะช่องบริเสร็จแล้ววันนี้ก็
แม็ก ต้องพยายามไปเบื้องนั้น
จะมาจับเอาหอยที่หอยตัวบักใหญ่คอยมาดูกันว่าผมจะสามารถปีนไปหันได้ไหม
ไปไป
อืม
อืม
โคตร
จะได้จับเนี่ยเจ็บจังได
นี่แหละ เอ้ย
มักหนามเด้อเด้อแม็กอย่าไปจับมันเด้อหนาม
เด็กเข้าเจ้าบอลเข้าเจ้ามาดึงเอานะเข้าเจ้าโยกขึ้นแล้วหอยมันเออเด้เด้เด้หอยนะเออแม่นอยู่ห้องมันตก
เออดาซูไหมเห็นปะ
เห็นแล้ว
แม็กไปเอาโลดมันมีสองตัวสามตัวนั่นน่ะสี่ตัว
ทำเพื่อทำทำเพื่อแฟนคลับนะ
ทำเอื้อเป็นก้อน
ไปไป
เราจะมาทำสารคดีด้วยกัน
จะไป
คำว่าฮอดละหว่าเล็กน้อยนั้น
เอาแต่เอาจับจับโอ้ยน้อยโพด
นี่
ว้ายว้าย
เออมันเลิกได้
ไปไหมครับ
อีแม่ลูกเคยตบมาไงนะ
เออ เออ
จากกล้องเขาพี่ใส่
เออ เด้เอาหายไปเสร็จแล้วเด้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 
ซูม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 
นี่
ซูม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 ไหมซูมซูม
มันอยู่
อีแม่น้ำเปื้อนบ่
กินอยู่ ก็เปื้อนอยู่
จะไปได้บ่เนี่ย
อะแม่ก็เออไปรถ
เอ้อ
เอาเลย เอาเลย
แม่
ตอนแรกเขาโทรมาแล้วต่อย
แม่ว่าต้องเอา
อ้าสิจ้ะ
นี่เนี่ยน้ำมันเปื้อน
เอารถ
เออต้องเอาอันนี้มา
เอาเร็วแล้วสับแหแหละเละ
ไม่น้ำมาเปื้อนว่ะ เฮ้ย
มันได้จะล็อกแก
ต้องเป็นหมวดผู้ชายแล้วเอา
ฮะ
ผู้ชายของมีวิธีเอา
แม่ไปกวาดมันมันก็หนีเบิดแล้วแหละ
อุ้ย
จับอันบอลอันนั้นมัน
ว้าวได้แล้วเย้
เย้ เอาอีก เอาอีกแม่ เอาอีกแม่มันยังมีอีก
พี่ชาย
เด้เด้เด้เห็นบ่ตัวดำๆหั่น
นั่น
เออ
อีแม่ได้แล้ว
โชว์ให้ท่านผู้ชมแหน่
ว้ายนี่ดูดิ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราประตูบอลอื่นกัน
กำลังย่างไป เออเออเออเกือบเต็มแต่ขี้ตม
อ้าวทำสารคดีวันนี้เรามาทำอะไรใหญ่ใหญ่
ไม่อย่าไปปามัน อย่าไปปามันไว้ไกลน้ำเลย
อย่าง
นางกบมาและแม่เห็นเอาว่าหอยเด้หนึ่งสองสาม
ไปไหม
เร็วๆ
บัว
ตัวนั้นได้ไหมเอาไว้ใส่
อย่ามีแม่
นะครับ ตัวหนึ่ง
ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สามจวบนี่เห็นบ้าเห็นอ้าเฮ้ยเฮ้ย
มันมันตกบนเลิกไหม
รอดอยู่รอดอยู่
แม็ก
ว้าว
ปลาหน่วยบักใหญ่
นี่เราเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งเอาแม็กจับกล้อง
โห ดูดูดิที่เราได้มา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เห็นเต่า ดูปลาโอเค ดาวเรามาจับกันแล้วนะคะ
ไม่ดาวเขาเห็นได้ตัวใหญ่
คุณเห็นตัวยังไง
โอ้สิจ้าโอ้น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นจับน้องกระดาวเดว่าสองตัว
เห็นแล้ว
จับไหมจับ
เอ้ยมิ้นมิ้นนี่ได้จับน้องกระดาวว้ายตกซ้ำ
โอ้ยตก
เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูขึ้นมาละ
เคยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ได้หลายโตได้หลายมาก แต่ก็น้อยอยู่นะ แล้วผมก็จะมาเก็บหอยเรื่อยๆ เอาไม่ละออกมายัง โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ แล้วเราเก็บหอยเสร็จนะ บาย
แล้วเราเก็บหอย
หอย
โอเคอ่ะน้องมิ้นรีวิวหอยรีวิวน้ำ
โอ้
มันนี้ที่ออกจากช่องบุญหอมสีหลาเนาะแต่ว่าวันนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายที่อยู่อันรวมน้ำเนาะเอามาเก็บหอยกันเนาะ
เมนอ่ะ ไม่ได้กัดลูกเอาลูกมันกัดบ่เป็น
ไป อันนี้มันบริการเนาะแต่ว่าอันเจ้าของกับเจ้า
มันบ่มี มันบ่มีเขี้ยวจ้ะ
เจ้าของผู้นี้เนาะเราอันเจ้าของช่องเกิดเราบ่เคย เราบ่เคยจับหอยแบบดิบๆนี่มวนเลย นี่.